สุดยอดครับจานนี้ มีทั้งกุ้งมีทั้งสตอเลยครับ คนมาเยอะอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ครับ
ให้มันมีน้ำติดๆหน่อยเพราะว่า
นี่นะครับ
มันจะน่ากิน
สุดยอดเลยเมนูนี้ กัดเข้าไปทั้งเม็ดเลยนะฮะ
ใช่ครับสะใจดี
สะใจดีนะฮะ กุ้งสตอนะ อันนี้ซอสใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับมีซอส
จานนี้เท่าไหร่เนี่ย
60 บาทครับถ้าเป็นกุ้ง
60บาททำมาใหญ่เลยนะ ทำให้คุณ มีเบอร์ไหมครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์0869519990ครับ
ครับผม
เป็นเนื้อติดหนังมันจะอร่อย
ครับ นี่นะฮะ คอเป็ดของเราเนาะ นี่ครับอันนี้เป็นเป็ด ทำใหญ่มากเลยนะ คอปลา สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยพุทธบูชา1นะฮะ เป็นย่านพระราม2นะครับ นี่ครับมาในซอยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำร้านนี้นะฮะ เป็นร้านตามสั่งนะครับ นี่ครับ เป็น กระเพาะปลาน้ำแดงเป็นผัดไทยนะครับเป็นอาหารตามสั่งนะครับ อยู่ที่ ร้านเชฟทีนะครับนี่ครับ จะเป็นบรรยากาศนะฮะเป็นห้องแอร์นะครับเป็นร้านห้องแอร์นะ เมนูก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ราดข้าวแล้วก็ผักถั่วกะเพรา ไข่ดาวด้วยสองครับ
สวัสดีครับเชฟ
นะครับ
สวัสดีครับผม เดี๋ยวเรามาดูเชฟ ทำเมนูนะ ก็มีลูกค้ามาสั่งนะช่วงนี้ก็ ใกล้จะเที่ยงแล้ว ลูกค้าก็เยอะนะครับช่วงเที่ยงนะครับ
เยอะครับตอนเที่ยง
เยอะนะฮะ นี่จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะครับ เชฟเปิดร้านกี่โมงครับเนี่ยปกติแล้ว
เปิด10 โมงถึง2 ทุ่มครับ
10 โมงถึง2 ทุ่มนะครับ
ครับผม
แล้วมีวันหยุดไหมครับเนี่ย
หยุดทุกวันอาทิตย์ครับ
หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับอ๋อขายจันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์
ทุกวันอาทิตย์นะฮะ อันนี้ที่ทำนี่อะไรครับนี่
เป็นกระเพาะปลาครับ
กระเพาะปลานะครับนี่
ใช่ครับ อันนี้ไม่ใส่เส้นไม่เลือดไม่หน่อไม้
ไม่ใส่เส้นเหรอครับ
มีแต่กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
แล้วก็หอม ใช่ครับเป็นกระเพาะปลาล้วนๆเลย
อ๋อ นี่นะฮะ
กระเพาะปลาไก่แล้วก็เห็ดหอม
ครับ
สามอย่าง
นี่ครับหมูกรอบ แผ่นเริ่มเลยนะ
อันนี้ลูกน้องผมทอดนะเมื่อเช้า
อ๋อ
ผมสอนก็ทำมันก็ทำเป็น
ครับ ครับ
ครับ
นี่เมนูมีทั้งหมดกี่เมนูฮะ
ประมาณ40
40 เมนูนะครับ
ทั้งหมดเลยนะ
ทั้งหมดนะครับโอ้แล้ว
ครับ ประมาณ40
ตัวไหนที่ขายดีสุดนะเมนู
กะเพราเป็ด
กะเพราเป็ดนะครับอ๋อ
<laughs> ส่วนมากเป็นผัดกะเพราที่ขายดี
ผัดกะเพราที่ขายดีนะฮะก็จะมีที่เห็นกันมี สเต็กด้วยนะ
ใช่ครับ
ผัดซีอิ๊ว
มี
หมูป่าอะไรเงี้ยฮะ
ผัดกะเพรากะเพราปลาจะขายดีแล้วผัดไทย
ผัดไทยด้วย
ใช่ครับ
โอ้
ไทยด้วยผัดไทยซอสผมทำเองเลย
ผัดไทยด้วย ครับครับซอสก็ทำเองนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ ปลา ชามนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ครับ50 บาทครับ
50 บาท
เนี่ยมันเป็นกระเพาะปลา ใช้กระเพาะปลาแท้อย่างดีเลยครับ
ใช้กระเพาะปลาแท้ด้วยอย่างดีเลยนะฮะ
ครับผม
นี่ครับ ไม่มีเส้นนะฮะ กระเพาะปลาแท้ ข้าวนะครับ ข้าวนี่ใช้ข้าวอะไรครับ
ข้าวหอม
ข้าวหอมมะลินะฮะโอ้ ข้าวหอมมะลินะฮะ อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นกะเพราเป็ดครับ
กระเพาะเป็ดนะครับ
ใช่ใส่เหล้าจีนด้วย
นี่ครับ signature ของร้านนะครับ กระเพาะเป็ด
มันเป็นเป็ดสด
โอ้ครับ
ครับผมใช้เป็ดสดที่นี่
เป็ดสดนะ
ครับผม เป็นเนื้อติดหนังมันจะอร่อย
ครับ นี่ฮะ กระเพาะเป็ดของเราเนาะ เชฟเคยทำงานที่ไหนมาก่อนนะครับ
โรงแรม ริมแม่น้ำครับ
โรงแรมริมแม่น้ำ
ผม อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อแสดงว่าเป็นโรงแรมดังเลยครับเนี่ย
โรงแรม5 ดาว
โรงแรม5 ดาวเลยนะ
คือเอาจริงๆอ่ะเหมือนอาหารน่ะก็มีใส่นู่นก่อนนี่ก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เวลาตามสั่งจริงถ้าเรารีบมากนั้นมาก คือใส่เป็นลำดับได้แต่ต้องเร็วมากครับ
ครับ ต้องเร็วมากเลยนะ
ใช่ครับเพราะต้องรีบกินรีบกลับ
ครับ ก็ต้องรีบทำนะครับ คนมาเยอะอย่างเงี้ยนะ
ใช่ แต่ถามว่ามีหลุดมีหลุดอยู่นะ
ครับ
<laughs> คือช้าอาจจะช้านิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อาจช้านิดนึง ผัดถั่วหวานครับ
ผัดถั่วหวาน
ผัดถั่วหวานหมูสับ
นี่ครับ สุดยอดครับจานนี้ มีทั้งกุ้งมีทั้งสตอเลยครับ
มีกุ้งสตอ
กุ้งสตอ
เป็นเมนูที่ขายดี ขายดีเหมือนกัน
ครับ อันนี้ขายจานเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่120ครับ
120
เป็นสตอของใต้นะผมใช้สตอใต้ที่บ้านผมอย่างเดียวเลย
ครับผม เม็ดเบ้อเร่อเลยนะ
ใช่เม็ดใหญ่ มันจะหอม
เชฟนี่เป็นคนใต้เหรอครับ
ใช่ครับเป็นใต้
อ๋อ สุดยอดครับจานนี้
อันนี้อร่อย
จัดเต็มเลย
<laughs> ขายดี อันนี้ขายดีใช่ครับ
ขายดีด้วยนะฮะโอ้เมนูขายดีนะครับร้านนี้แนะนำ
แต่ชอบหมด
ครับ
แป๊บนึงก็หมด
อือหือ แสดงว่าใครจะกินนี่ต้องรีบมาสั่งนะครับตามเมนูนี้
ใช่ใช่ มีข้าวจองนะ
ครับ
เจ้าทองข้าวจอง
อ๋อ
มีอีกอย่างที่หมดตอนเนี้ยเสียดายมาก
ครับ
ใบเหลียง
อ๋อ
ปกติใบเหลียงผมไม่เคยขาดนะแต่มาช่วงนี้ขาดจริงๆมาขาดได้อาทิตย์หนึ่ง
เขา เขาจะมีช่วงหน้าของเขาเหรอครับ
เออของผมนี่เป็นเกือบทั้งปีเลยนะแต่มาขาดช่วง
ใบเหลียงเนี่ย อ๋อ มี
เดือนเนี้ยเข้ามาขาดเพราะว่า
ครับ อืม
ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ
แต่มาขาดช่วงนี้ครับ
ใบเหลียงผัดไข่นะ
ครับ
เมนูนี้
อันเนี้ยมันจะ เค็มหน่อย
ครับ
แล้วเวลาปรุงอ่ะเราไม่ต้องไปใส่ ผงที่มันให้ความเค็มละ
อืม
ครับ
เราจะใช้พวก
ใช
อันนี้อยู่แล้วนะ
่ แล้วต้องมีน้ำหน่อยมันแล้วแต่นะแต่ว่าเหมือนที่ร้านผมเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ให้มันมีน้ำติดๆหน่อยเพราะว่า
นี่นะครับ
มันจะน่ากิน
สุดยอดเลยเมนูนี้ ผมไปเจอบางที่นี่เขาจะผ่านะครับแต่นี่ใช้ทั้งเม็ดเลยนะครับ
อันนี้
ครับ
เคี้ยวมันกว่า
ครับครับ กัดเข้าไปทั้งเม็ดเลยนะฮะ
ใช่ครับสะใจดี
สะใจดีนะฮะนี่นะฮะ เม็ดเริ่มเลย กุ้งตัวใหญ่จานนี้120
ไปขอเส้นมาเลย
นี่เป็นผัดไทยเหรอครับ
ใช่ครับ
ผัดไทยครับ
เดี๋ยวกุ้งมันจะหด
เมนูนี้ขายดีเหมือนกันนะที่ร้านนะ
ขายดีครับขายดีตอนนี้ เคยมีลูกค้าถามว่า
ครับ
เมนูแนะนำผม
ครับ
บ่อยมากครับ มันเชื่อ บ่อยครั้งนี่มันจะตอบไม่ค่อยได้เพราะมันจะเท่าเท่ากันหมด
อ๋อ
ใช่ครับ เนี่ยเท่าเท่ากันหมดเลย
ครับ
ผัดไทยกระเพาะปลาผัดกะเพรา
ครับ เดี๋ยวผมต้องปิด ปิดพัดลมก่อน
มันเด็ดที่ซอสผม
อ๋อ
นี่
อันนี้ซอสใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ซอส
อืม จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
60 บาทครับถ้าเป็นกุ้งถ้าไม่ใช่กุ้ง50
60บาท
บาท
อ๋อ ก็จะมีกุ้ง
กุ้งแห้งโรย
ครับกุ้งแห้งโรยแล้ว อืม แกงส้มนี่เป็นแกงใต้เหมือนกันนะเขาเรียกแกงอะไรแกงเหลืองเหรอครับ
ใช่เป็นแกงใต้เหมือนกัน ใช่แกงเหลืองใช่ไหมที่กรุงเทพเรียกแกงเหลือง
อ๋อ ครับ แกงเหลือง ก็จะมีปลาหมึกมีกุ้ง
ใช่อันนี้รวมเลยทะเล
รวมเลยรวมทะเลเลยนะ
ใช่ครับ อันนี้พริกแกงทำเอง
ครับ
พริกแกงตัวนี้ทำเอง
แกงทำเองอะไรหมดเลยนะ
ใช่ครับ
หอมนะครับ
หอมไหม
หอมแบบครับหอมหอม ครับ
คนภาคกลางอ่ะเขาจะไม่กินเปรี้ยวเยอะ
ครับผม
เขาเปรี้ยวแค่นิดเดียวนะแต่ถ้าเป็นคนที่บ้านผมอ่ะคนใต้
ครับ เปรี้ยวเลยนะ
โอ้เปรี้ยวเลย คือต้องเปรี้ยวก่อนเขาจะถือ
ครับ
เขาบอกถ้าไม่เปรี้ยวขี้เหนียวมะนาว จริงเขาจะถืออย่างนั้นเลยคนใต้
อ๋อ ต้องเปรี้ยวเลยใช่ไหม
ใช่ครับต้องเปรี้ยวเลย
อืม เป็น <coughs> จานนี้ไอ้จานนี้
80 บาท
80 บาท
80 บาทนะเป็นรวมทะเล
ทะเลรวมมิตร
ทะเลรวมมิตรนะฮะ
อันนี้เป็นต้มย
ต้มยำ ของที่ร้านเชฟนี่เป็นน้ำข้นน้ำใสครับ
ำน้ำข้นครับ
น้ำข้นนะครับ
คือถ้าสั่งต้มยำอย่างเดียวคือน้ำข้นก่อนเลย
อ๋อ
ครับ
ร้านเชฟนี่มีรับทำข้าวกล่องเลยไหมฮะ
รับครับรับ
มีเบอร์ไหมครับเบอร์อะไรฮะ
เบอร์0869519990ครับ
ครับผมโทรมาได้ตอนไหนฮะ
โทรได้ตลอดเลย
โทรได้ตลอดเลยครับ
ครับอย่าดึกมากเลย
โทรจะดึกมากนะครับ
อันนี้ต้มไว้อย่าไปคนมัน
ครับ
คือต้องปล่อยเลย
ต้องปล่อยเลยนะ
เขย่าได้นิดหน่อยแต่ห้ามคนถ้าคนแล้วมันจะคาว
ครับ จะคาวนะ ใช้ปลาอะไรครับเนี่ย
เป็นปลากระพงขาว
ปลากระพงขาว
ครับเป็นเนื้อล้วนเลย
ใช้เนื้อล้วน
ได้ใส่นม
บีบมะนาวนะ ที่มีใส่ก่อนหน้านี้เป็นอะไรเป็นนมเหรอ
นมครับนม
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านเชฟเลยนะ
ร้านกับข้าวปากซอยbyนายทีครับ
บายนายทีนะ
ครับผมชื่อที
ชื่อทีนะ7 เมนู
ครับ
แต่เมนูนี้ขายดีสุดหรือเปล่า
ใช่คือทั้งหมดเนี้ยเป็นเมนูที่ขายดีสุด
หนึ่ง อ๋อเป็นเมนูที่ขายดี
ใช่ครับคือถ้า
ที่ร้านใช่ไหม
ใช่ครับถ้าจะเลือกตัวไหนที่ขายดี
ครับ
เนี่ยมันเข้ากันใน
อ๋อ
ผัดกะเพราเป็ด
มีอะไรผัดกะเพราเป็ดแล้วมีอะไรครับ
ใช่ครับ แล้ว ก็ผัดไทย
ผัดไทยนะฮะ
ครับผัดไทยนี่ทั้งผัดไทยกุ้งผัดไทยธรรมดาก็ขายดีเหมือนกันเท่ากัน
ขายดีเหมือนกัน
ครับ
แล้วอันนี้นะ
กุ้งสตอ
กุ้งสตอ
ครับสตอของใต้เลย ครับ
เชฟใช้เป็นเม็ดเลยนะที่ร้านนี้นะครับก็แปลกนะครับผมเคยเห็น
ใช่ใช่ครับ ผมไม่ผ่าผมว่ามันสะใจดี
ครับก็กัดเป็นเม็ดเลยอันนี้นะฮะ
ครับ อันนี้เป็นแกงเหลืองแกงส้มใต้
แกงส้มใต้นะ
ครับผมพริกแกงก็
ตำเอง
สูตรของใต้เลยผมทำเองใช่ครับ
ทำเองหมดเลย อันนี้นะ
เป็นกระเพาะปลา
กระเพาะปลานะครับ
ครับ
กระเพาะปลานี่
ต้มยำ
ของแท้นะ
กระเพาะปลานี่แท้แน่นอน
แท้แน่นอนนะ
ถ้าไม่แท้เอามาปลาหน้าร้านได้เลย
ครับผม
ครับ
<laughs> นี่ก็ต้มยำนะ
<laughs> ต้มยำครับอันนี้ขายดี
ครับ ต้มยำอันนี้ก็
ครับ อันนี้ตัวที่แพงสุดในร้าน
เป็น แพงสุดในร้านเลย
ใช่ครับ150 บาท
มันคืออะไรฮะ
ครับ เป็นปลาหมึกยัดไส้
มันคือไส้
ครับ
โอ้แพงสุดในร้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่นะตักให้ดูนะ นี่ครับปลาหมึกยัดไส้นะฮะ
ครับ
ไส้นี่มีอะไรครับข้างในนี่
เป็นหมูสับครับ
เป็นหมูสับนะฮะโอ้แต่ว่ามันจะมาแพงตรงไอ้ปลาหมึกนี่ใช่ไหมฮะ
คือจริงๆอ่ะปลาหมึกตัวใหญ่
ครับ
ปลาหมึกยัดไส้อ่ะพอเราไปแล้วมันจะหดหดเรื่อยหดเรื่อย
ครับ อ๋อ
ถ้าก่อนทำอาจจะรู้ว่าโอ้ไซส์ใหญ่กิโลหนึ่งหลายตังค์อยู่
ครับครับครับ อ๋อ
ครับ
ก็คือ
แล้ว
เราตอนแรกตัวมันใหญ่แต่เรามาทำกับข้าวมันจะหดลงหดลง
ใช่ ใช่ครับ
อืม
แล้วต้องใช้ไฟอ่อนไม่งั้นข้างในจะไม่สุก
มันจะไม่อ่อน
แล้วผมจะไม่ใส่อย่างอื่นไป
ครับ
เยอะมากเพราะว่า
อ่า
อยากจะชูรสของตัวปลาหมึก ล้วนๆเลย
นี่ครับอันนี้เป็นเป็ด คำใหญ่มากเลยนะ
เป็นเนื้อเป็ดสด
เป็นเนื้อเป็ดสดนะครับมาผัดกะเพรา โอเคครับลองผัดกะเพราก่อนแล้วกันของหนักๆก่อนนะ
เมนูนี้มาหลังแล้ว
ครับ
มาหลังสุดเพราะว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ครับ
ผมเคยไปที่หนึ่งแล้วเป็นร้านอยู่แบบโหน่ากินขายเป็ดอย่างเดียว
ครับ
ผมไปสั่งกระเพาะเป็ด ผมเจอแต่เนื้อเขาเรียกหนัง ท้อง
ครับครับ
หนังมันอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ผมสั่งใหม่ที่ผมขอเนี่ยผมก็เจออย่างนั้นอีกผมเลยสั่งเป็นตัวมากินผมเลยกลับมา คือผมชอบกินเป็ดด้วย
ครับ
ผมขายเองดีกว่าผมก็เลยเอาเป็ดเป็นเนื้อติดหนังมาเลย
อืม อันนี้เป็นเป็ดอะไรครับเนี่ย
ครับ
เป็ดอะไรเป็ดเชอรี่นะ
เป็นเป็ดเชอรี่ครับ ครับผม
เป็ดเชอรี่นี่หนังเขาจะบางนะผมเคยชิมมานะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวลอง ชิมดูนะครับ นี่ครับ อร่อยนะครับ เป็ดนี่อร่อยครับเป็ด แนะนำนะครับมาร้านนี้ต้องสั่งนะครับ ลองเลยครับ กุ้งสตอนะ นี่ครับ ชิมดูนะ หอมครับหอม หอมเครื่องครับ อร่อยครับอร่อย จานนี้50 บาท จานนี้ 120
50 บาทครับ 120ครับ
ครับผมเดี๋ยวซดแกงส้มนะครับ
ไม่ค่อยเปรี้ยวเลย ถ้าเพิ่มเปรี้ยวได้ <laughs> ใช่เพราะคนกลางครับจะไม่ค่อยเปรี้ยวมาก
ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเปรี้ยวครับ
ผมเลยลดเปรี้ยว
ว่าถ้าเหมือนเชฟบอกนะครับสูตรใต้แท้เขาจะ
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าคนภาคกลางเนี่ยเขาจะไม่ชอบเปรี้ยวครับ
ใช่
เขาจะออกไปหวานด้วย
ไม่ค่อยเปรี้ยว ใช่
ประมาณนั้นนะ
เดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยวป้าใกล้ถึง
ครับปลาหมึกนะครับ แต่ว่า เผ็ดเผ็ดนะครับเนี่ย เผ็ดอยู่นะครับ
หอมมีกลิ่นขมิ้น
ใช่ใช่ครับหอมกลิ่นขมิ้น ผัดไทยครับ อันนี้เท่าไหร่นะ60 นะครับ
60 บาท
60 บาท โอ้โหคำใหญ่เลยนะครับ คำเดียวรู้เรื่อง เส้นเหนียวเหนียวนุ่มครับ แล้วก็ น้ำซอสนี่ก็ดีครับ แบบไม่จัดมากไปนะครับ
ครับหอมมะขามไหมครับ
ใช่ครับหอมครับหอม
แล้วกุ้งที่โรยมั้ง
มันมีกลิ่นไฟด้วย
กลิ่นหอมกระทะ
ครับกลิ่นหอมกระทะครับ
กุ้งโรยไม่เค็ม กุ้งโรยตัวนี้ผมปรุงอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
โอ้ รสชาติดีมากเลยครับผมว่าไม่ต้องปรุงเลยครับเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องปรุงเลยครับ เด็ดมากครับเมนูนี้ ต่อไป ปอปลา นี่ครับ ปอปลาแท้นะครับ เชฟบอก ดูนะครับ ร้อนเลย น้ำซุปดีครับ อร่อยครับอร่อย อันนี้ก็ไม่ต้องปรุงเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็คือ
พี่พี่กล่าวไม่ปรุงเลย
ครับ เอาไว้ถ้าไปกินในทั่วไปเนี่ยมันจะปรุงเลยต้องปรุงเลยครับแต่ว่านี่ไม่ต้องปรุงครับแค่
ใช่
จะมีไอ้ พริกป่นนะครับใส่ก็โอเคกินได้อร่อยเลยครับ
ครับ
ยอดครับดีครับที่อร่อย จะมีอะไรบ้างข้างในนี้นี่ครับ ปลา
ปลากระพง
ปลากระพงนะ
ครับ
นี่ครับชิ้นเริ่มเลยนะ อร่อย กินปลา รสน้ำ อร่อยครับ
อันนี้ชามเท่าไหร่คะ
เข้มข้นครับ
80 บาท
80 บาท ชามนี้80 บาทนะครับ ได้ครับเข้มข้นครับ เนื้อปลานี่ก็หวานนะครับออกหวานๆนะครับ
ปลาสด
ปลาสดนะครับ อร่อยครับอร่อย ครับอยู่แถวบ้านผมกินทุกวันนะครับเนี่ย
ตัวนี้แหละแพงสุดทั้งร้านเลย
นี่ครับ นี่เดี๋ยวเจาะข้างในให้ดูมีอะไรบ้าง นี่ครับ ใจใน ปลาหมึกนะครับ เป็นปลาหมึกอะไรครับเนี่ย
ปลาหมึกหอม
ปลาหมึกหอมนะครับ คำใหญ่เลย เดี๋ยวรู้เรื่องเลย ได้อร่อยครับ รสชาติจะไม่จัดมากครับ
ครับ
เราสดซุป ดีครับผม รสชาตินิ่มมากเลย สดสดได้สบายเลย ยกสดเลยนะอย่างแบบ <laughs> สุดยอด เดี๋ยวให้เชฟฝากร้านหน่อย
ร้านกับข้าวปากซอยbyนายทีนะครับ
ครับผม
อยู่ตรงข้ามพุทธบูชาซอย 1ครับ แถวนี้ก็เรียกร้านนายทีนายที
ย่านนี้มันย่านอะไรครับเชฟ
ถนนพุทธบูชาพระราม
พุทธ
2
รามสองนะครับ
ครับ เลี้ยวลงพระราม 2มาปุ๊บก็ถึงร้านเลยอยู่ขวามือครับ
ครับ เชฟก็ขาย
10 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
10 โมงเช้าถึง2
ครับ
ทุ่มขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์ครับ
อ๋ออยู่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับ
แต่ถ้ามาเที่ยง โทรมาสั่งก่อน
มาสั่งก่อนนะ
ใช่ครับลูกค้าเยอะ
เบอร์อะไรนะเบอร์อะไร
เบอร์ 0869519990 ครับ
โอเคโทรมาจองได้นะครับ
ครับ
ใครจะมาทานนะครับร้านนี้ วันนี้ก็ ขอบคุณ เชฟทีมากเลยนะครับที่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ